สวัสดีครับ ที่นี่ร้านดีเจริญยนต์นะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือสองนะครับ ท่านใดหาอยู่ลองดูหน้าเว็บได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท dbigbike ดอท คอม หากจำชื่อเว็บไซต์ไม่ได้เข้า Google นะครับค้นหาคำว่า bigbike มือสอง โดยปกติท่านจะเจอเราอยู่top five ของ Google นะครับ ร้านดีเจริญยนต์ วันนี้มีรถมาแนะนำมาครับอันนี้นะครับ มีคนกระซิบเข้ามาให้ทำคลิปให้ฟังหน่อย เจ้า BMW F แปดร้อย อาร์ นะครับ โฉม F แปดร้อย อาร์ เนี่ย อันนี้เป็นโฉมที่ สอง แล้วนะครับ โดยพื้นฐานรถอะคล้ายๆ มันจะเป็นเหมือนเป็น Minorchange นิดหน่อย มีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยที่เห็นเด่นๆ ก็คือเรื่องของไฟหน้านะครับ F แปดร้อย อาร์ โฉมเก่ามันจะอารมณ์แบบกึ่งๆ พวก จี เอส หน่อย ตาใหญ่ข้างตาเล็กข้างนะอารมณ์จะประมาณนั้นนะครับ ไฟหน้าของตัว F แปดร้อย อาร์ จะคล้ายๆกับตัว เค หนึ่งพันสองร้อย แต่จะเป็นเหลี่ยมๆหน่อยนะครับ แต่เนี้ยตัวนี้เป็นโฉมที่ สอง ละของ F แปดร้อย อาร์ ตัวรถคันนี้ไม่กี่เดือนเองนะครับ ออกศูนย์ บี เอ็ม มา ตัวรถเนี่ยก็คือส่วนเดิมๆนะครับ เบื้องต้นพื้นฐานรถเนี่ยจะเป็นเดิมๆ มีแต่งจุกจุกจิกจิกท่อยังเป็นท่อเดิมอยู่ มีเรื่องการ์ดแฮนด์แล้วก็การ์ดหม้อน้ำนะครับ นอกนั้นโดยรวมถือว่ายังเดิมๆอยู่ F แปดร้อย เนี่ยณตอนนี้ตลาดมีหลักๆก็คือจะเป็นเรื่องของ F แปดร้อย อาร์ ก็คือตัวนี้นะครับ ที่เป็นเหมือนตัว Naked กับอีกตัวหนึ่งที่มีคลิปที่ทำก่อนหน้านี้คือ F แปดร้อย จี เอส นะครับ F แปดร้อย จี เอส เนี่ยก็คือเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับตัวนี้แหละ แต่ตัวนั้นก็คือจะเป็นรถเป็นกึ่งกึ่ง dual ไม่ใช่กึ่งเป็น dual purpose เลยนะครับ เป็นรถ touring ตระกูล บี เอ็ม เนี่ย ถ้าจากที่สังเกตเนี่ยเขาจะตั้งชื่อตามรหัสเครื่องยนต์ที่ใช้ในแต่ละรุ่นนะครับ บี เอ็ม เนี่ยรถจะออกมาเยอะมากๆ แต่โดยปกติจะแบ่งซีรีส์เป็นเป็นของเครื่องยนต์นะครับ ในเครื่องยนต์นี้นี้จะใช้รุ่นอะไรบ้าง อย่างตระกูลเนี่ยที่ผมบอกได้แจ้งไปถ้า F แปดร้อย มันก็จะมี F แปดร้อย อาร์ ที่เป็นตัวนี้กับ F แปดร้อย จี เอส ที่เป็น Dual Purpose รถคนละคันคนละคนละอารมณ์คนละอะไรกันหมดเพียงแต่ใช้เครื่องตัวเดียวกันเท่านั้นเอง แต่นำหน้าด้วยรหัส F แปดร้อย เหมือนกัน เหมือนตระกูล K เหมือนกันนะครับ เค หนึ่งพันสองร้อย เค หนึ่งพันสองร้อย นี่ก็คือ ถ้าขึ้นชื่อคำว่า K จะเป็นเครื่องสี่สูบนะครับ จะมี หนึ่งพันสองร้อย กับ หนึ่งพันสามร้อย แล้วจะเป็นเครื่องขับเพลา มันจะมี เค หนึ่งพันสองร้อย R K หนึ่งพันสองร้อย หูเอาว่ามากมายไปหมดเลยครับ หน้าตาไม่เหมือนกันหมดเลย แต่ใช้เครื่องเดียวกัน ซึ่งเหมือนตระกูล R หนึ่งพันสองร้อย เหมือนกัน R หนึ่งพันสองร้อย จะเป็นเครื่องเครื่อง Boxster นะครับ จะมีทั้งที่เห็นเยอะๆก็คือตัว R หนึ่งพันสองร้อย จี เอส นะครับ ที่เป็นรถ Dual Purpose ที่วิ่งกันทั่วโลกเลย ที่เห็นกันบ่อยมาก แล้วก็มีพวก อาร์ ไนน์ ที นี่ก็จะเป็นเครื่องเป็นตัวรถแบบกึ่งๆคลาสสิกหน่อย เป็นเครื่องเดียวกับพวกก็คือตระกูล R ก็จะเป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย Boxster ครับ อย่าง S พัน อาร์ อาร์ หรือ S พัน อาร์ เหมือนกัน จะเป็นเครื่องบล็อก S พัน เนี่ย จะออกมาน้องใหม่เลย คือใช้ตัวแรกอยู่ในตัว S พัน เลย เป็น สี่ สูบ โดยปกติ บี เอ็ม จะไม่ค่อยเห็นนะครับ สี่ สูบผมจะเห็นถ้าเกิดพูดถึง สี่ สูบของ บี เอ็ม จะคือตระกูล K แต่ S น่าจะเป็นน้องใหม่เลยที่เพิ่งออกมาในตัว S พัน อาร์ อาร์ แล้วก็ S พัน อาร์ ที่เป็น Naked นะครับ S พัน อาร์ อาร์ S พัน อาร์ อ่ะเบื้องต้นขอพูดเท่านี้ไอ้พูดของไอ้ตัว F แปดร้อย อาร์ ต่อนะครับ F แปดร้อย อาร์ คันนี้ก็รถเดิมๆนะครับ อายุไม่กี่เดือน พื้นฐานโดยรวมเครื่องยนต์เป็นเครื่อง แปดร้อย ซีซี สอง สูบนะครับ เป็น สอง สูบวางเรียง อารมณ์เครื่องยนต์เนี่ย ถ้าดูจาก layout คร่าวๆ จะคล้ายๆกับพวก อี อาร์ นะครับ สอง สูบวางเรียง อี อาร์ หก เอ็น แต่ อี อาร์ มันจะเป็นเครื่อง หกห้าศูนย์ รถญี่ปุ่นนะครับ แต่เนี่ยคือ BMW เป็นเครื่อง แปดร้อย ซีซี สอง สูบ ดูจากการวางเครื่องวางอะไรค่อนข้างจะเรียบง่ายนะครับ บี เอ็ม เนี่ยรถคันนี้เป็นรถมีหม้อน้ำนะครับเนี่ยหม้อน้ำอยู่ด้านหน้า มีแผงมีแต่งในเรื่องของกาดหม้อน้ำ อาร์ แอนด์ จี นะครับ แล้ว บี เอ็ม มีซ่อนกันสะบัดอยู่ตรงนี้ด้วย ซ่อนซะนี่อยู่ตำแหน่งตัวนี้เลยนะครับ นี่นี่คือกันสะบัดนะครับ อ่าเจ้าตัวนี้ โดยปกติ บี เอ็ม ชอบวางตำแหน่งเนี่ยครับ โดยปกติถ้ารถทั่วไปอ่ะที่เห็นเห็นน่ะส่วนใหญ่การสะบัด <laughs> ในตลาดบ้านเราชอบใส่เพราะว่าความสวยงามนะครับ แต่จริงๆมันมีมันช่วยได้เยอะนะ ช่วยในเรื่องการกันโช้คตกหลุมหรือว่าไปสะดุดอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วรถเกิดอาการชกเนี่ยการสะบัดจะช่วยได้พอสมควรเลย แล้วก็ขับเร็วๆ มันก็เหมือนเป็นโช้คแต่เป็นโช้คของตัวแฮนด์นะครับ ที่จะตำติดตั้งอยู่ตำแหน่งแผงคอ แต่ส่วนใหญ่รถทั่วไปมันจะติดอยู่ด้านบนครับ บี เอ็ม อย่าง เอฟ แปดร้อย อาร์ นี้ไว้ไว้ด้านล่าง ตัวเป็นของเดิมโรงงานเลยนะครับ แล้วก็ไล่กันต่อ ตัวรถอย่างที่ผมบอกอ่าเป็นรถเครื่องยนต์หม้อน้ำนะครับ เดิน simple ไอเดิน layout ก็ง่ายๆนะครับเนี่ยเครื่องยนต์มีการเนี่ยวิ่งเข้าปั๊มน้ำซึ่งอยู่บริเวณนี้ layout ถ้าจะตรวจเนี่ยแปะถ้าในความคิดผมนะ ค่อนข้างจะออกแบบเครื่องยนต์มา ไม่ค่อยเหมือนกับสไตล์อย่างรถรุ่นอื่นทั่วไปนะครับ หนึ่งที่เราเห็นเตะตาเลยถามว่ามันก็ไม่ได้แปลกหรอก เพียงแต่ทั่วไปเขาจะใช้อย่างนี้แต่ บี เอ็ม กลับออกออกแบบมามาอีกไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเห็นไหมครับ ถ้าสังเกตจุดง่ายๆ โดยปกติโซ่เนี่ยจะอยู่ด้านรถทั่วไปถ้าเราเห็นนะถ้าเป็นรถขับโซ่นะจะเห็นรถอยู่บริเวณโซ่จะอยู่ฝั่งซ้าย แต่เห็นไหมครับ บี เอ็ม คันนี้เอาโซ่มาไว้ฝั่งขวา และเอาท่อไปไว้ฝั่งซ้ายฝั่งนู้น แล้วก็มีการวางถังน้ำมันเหมือนกัน โดยปกติ พอพูดถึงถังน้ำมันเราจะนึกถึงทวนส่วนนี้ใช่ไหมครับ เพราะมอเตอร์มอเตอร์ไซค์ทั่วไปถังน้ำมันนะมักจะอยู่ด้านหน้า แต่ตระกูล เอฟ แปดร้อย ถังน้ำมันอยู่ด้านหลังเห็นไหมครับเนี่ยตัวเติมน้ำมัน มีการวาง layout แบบออกแนวๆหน่อย แล้วก็เรื่องปั๊มน้ำเหมือนกัน คือถามว่ามันไม่ไม่ได้มีผลอะไรหรอกครับ เพียงแต่ก็คือดู layout มันก็แปลกดีนะครับ โดยปกติเนี่ยปั๊มน้ำของรถทั่วไปอ่ะมักจะติดตั้งอยู่ด้านล่างหรือใกล้ๆโซนกับข้อเหวี่ยงนะครับหรือแถวๆชามคลัตช์เพื่อปั่นปั๊มปั๊มน้ำไปเลี้ยงในระบบนะครับ แต่ บี เอ็ม นี่ติดไว้ด้านบนเลย อยู่กับเสื้อสูบเลยนะครับโดยปกติถ้ารถทั่วไปส่วนใหญ่มักจะอยู่ข้างใต้นะครับ อยู่กับพวกชามคลัตช์หรืออะไร แล้วก็เหมือนกันพอโซ่สเติมอยู่ฝั่งขวา ชามคลัตช์ก็จะย้ายมาอยู่ฝั่งซ้ายเห็นไหมครับ จะสวนกับยี่ห้ออื่นนะครับท่อเดินมาไว้ฝั่งซ้ายแทน ปั๊มเบรกก็อยู่ฝั่งซ้ายแทนเหมือนกัน ซึ่งโดยปกติถ้าทั่วไปจะเห็นมันจะสลับฝั่งกันนะครับ คือถามมีการขับขี่มีผลอะไรไม่มีผลแล้วครับ เพียงแต่โอเค ด้วยความที่ดีไซน์มันแปลกดี เลยหยิบมาพูดให้ฟังกัน ตัวรถนะครับ สามารถปรับโช้คหลังได้ บริเวณนี้นะครับ โช้คหลังสมมติมีคนซ้อนบรรทุกของอะไรสามารถปรับได้ ปรับขึ้นปรับลงได้ อ่ะเดี๋ยวไงผมสตาร์ทรถให้ฟังนะครับ กุญแจ บี เอ็ม ก็ บี เอ็ม ทั่วไปครับ ปกติ
ตกลงไทยรุ่นของไม่ได้
รถวิ่ง ห้าพัน กว่าโลนะครับอ่าสไตล์ บี เอ็ม ท่อเนี่ยผมจะที่ดูเลยเอาท่อวางค่อนข้างใจนี่เลยนะ โดยปกติที่ผมเห็นพวกรถสองสูบอะโดยปกติเวลาออกมาจากท่อเสียใช่ไหมครับ ไอเสียวาล์วออกมาจากวาล์วไอเสียเนี่ย มันจะมารวมที่คอท่อหรือที่เขาเรียกกัน header เนี่ย โดยปกติเขาจะรวมแยกสองมา และจะมารวมในช่วงสั้นๆแถวๆนี้ใช่ไหมครับคือว่าสองมารวมหนึ่งอ่ะจะไม่ค่อยไกลมาก แต่ถ้าสังเกตคันนี้อย่างพวก header ซิ่งครับ เห็นไหมเดินยาวไปถึงใต้นู่นถึง cat เลย กว่าไอตัวตำแหน่งสองมารวมหนึ่งเนี่ย ไปรวมช่วงช่วงนู้นช่วงไกลมากเลย ซึ่งอยู่ตรงนั้นนะครับ อารมณ์ว่าท่อฟูไม่ต้องไม่ต้องหาฟูเลยเพราะว่า เอาว่าสูตรมันเดินมาสูตรนี้แล้วครับ สูตร step มันพวกทำ header ให้มันเป็นคอใหญ่ยาวขึ้น แล้วก็ปลายไปผมว่าดูจากทรงแล้วเปลี่ยนแค่ปลายก็น่าจะวิ่งวิ่งพอสมควรเลยนะ ไม่ต้องไปยุ่งกับ head เลย แล้วก็ทั่วไปนะครับ รถมี เอ บี เอส เนี่ยปั๊ม เอ บี เอส วางตำแหน่งนี้ไอตัวนี้ก็เป็นเรื่องของตัวไอตัว regulator คุมไฟนะครับ ก็เบื้องต้น โดยรวมก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมไม่ค่อยแม่น บี เอ็ม เท่าไหร่ว่ากันตามจริงเลยเหมือนไม่รู้จะโม้อะไรดี ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับไม่ได้ทำรีวิวอะไรหรอกทำแค่ เป็นคลิปเสียงว่าเสียงจริงเป็นยังไงสตาร์ทเป็นอะไรไงหน้าปัดเป็นไงอะไรยังไง พอด้วยเจ้าตัวเนี้ยไม่ค่อยเห็นบนท้องถนนนะครับน้อยคัน ไม่ค่อยเจอครับ เอฟ แปดร้อย รอบขึ้นไว แต่โดยรวมเครื่องนิ่งเดินเนียนนะครับลองไปขับดูแล้ววิ่งนะ วิ่งแบบ เครื่องแปดร้อย โอเคก็ยังไงวันนี้ขออนุญาตเท่านี้ก่อน อ่ะยังไม่ไล่เข้าของแต่งเลยคร่าวๆของแต่งมีตรงนี้นะครับ การ์ดมือเบรกเป็นของไลท์เทคนะครับมีแค่ฝั่งขวาฝั่งเดียวฝั่งนั้นไม่ได้ติดตั้งนะครับ แล้วก็การ์ดหม้อน้ำการ์ด ไอ เอ็น จี นอกนั้นโดยรวมเดิมๆมีการติดสติกเกอร์คาร์บอน บนไอ้นี่นะครับฝาน้ำมัน อ่ะ เอาว่าก็อย่างนี้วันนี้เท่านี้ก่อน ไม่รู้จะพูดอะไรต่อละ ไงเบื้องต้นขออนุญาตฝากร้านนิดนึงนะครับ ร้านดีเจริญยนต์เราตั้งอยู่บนถนนพุทธมณฑลสายสองนะครับบางแคกรุงเทพ เรามีรถเกือบทุกค่ายเกือบทุกยี่ห้อนะครับลองหาดูได้ สามารถดูรายละเอียดหน้าเว็บได้นะครับราคาตารางผ่อนเอกสารหรืออะไรก็ตามที่ท่านอยากทราบโดยปกติผมจะลงหน้าเว็บไว้ชัดเจน ดับเบิลยู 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 ดอท dbigbike ดอท คอม หากจำเว็บไซต์ไม่ได้เข้า Google นะครับค้นหาคำว่า bigbike มือสอง หรือพิมพ์คำว่า bigbike เป็นภาษาอังกฤษก็ได้ครับ B I G B I K E โดยปกติท่านจะเจอเว็บร้านดีเจริญยนต์อยู่ตำแหน่ง top five ของ Google หน้าแรกนะครับ ไงเบื้องต้นวันนี้ขออนุญาตเท่านี้ก่อนวันหน้าเดี๋ยวรถอะไรยังไงผมมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ยังไงฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe YouTube Channel dbigbike ด้วยนะครับ โอเคไงวันนี้ขออนุญาตเท่านี้ก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ